รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปักใต้ปักหมุดหยุดเวลา พาคุณเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตค่ะ ดินแดนไข่มุกแห่งท้องทะเลอันดามัน สวรรค์แดนใต้ของประเทศไทย ที่แห่งนี้มีธรรมชาติอันสวยงาม และวิถีชุมชนอันหลากหลาย ที่จะชวนให้คุณหลงใหลและหลงรักได้อย่างง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะลิตารู้สึกดีทุกครั้งเลยนะคะ ที่มาภูเก็ต ทั้งหาดทรายสวยๆ และบรรยากาศดีๆ แบบนี้ค่ะ ที่สำคัญวันนี้พิเศษขึ้นไปอีกค่ะ เราจะไปสัมผัสอีกแง่มุมหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต ที่ซึ่งมีความเรียบง่ายตามแบบวิถีชาวเลพื้นเมืองจริงๆ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับไกด์เจ้าถิ่นที่ลิตานัดไว้ดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ลิตาอยู่กับท่านผอ.อโนมาวงใหญ่ค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลิตา
ท่านผอ.คะคำว่าภูเก็ตมีดีวิถีชุมชน อันนี้จริงไหมคะ
ค่ะจริงจริงแท้แน่นอนอะนะคะคุณลิตาเพราะว่าภูเก็ตเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาตินะคะมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยการท่องเที่ยวจะยั่งยืนได้เราก็ต้องมีชุมชุมชนต้องได้ประโยชน์ด้วยต้องได้รายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของชุมชนเนี่ยในภูเก็ตจริงๆแล้วเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ถ้ามีหลากหลายกลุ่มขนาดนี้ วันนี้ท่านผอ.จะพาลิตาไปที่ชุมชนไหนดีคะ
ก็จะเป็นชุมชนบ้านท่าฉัตรชัยนะคะ
ชุมชนบ้านท่าฉัตรชัย แค่ชื่อเราก็รู้แล้วว่าต้องมีอะไรพิเศษพิเศษรอเราอยู่ ถ้าอย่างนั้นท่านผอ.นำไปได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะ
ร่วมเดินทางโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอแนะนำคุณลิตาให้รู้จักผู้ใหญ่บ้านท่าฉัตรชัยนะคะผู้ใหญ่บ้านท่าฉัตรชัยคุณสมพรแทนสกุลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่สมพรนะคะ อยากจะทราบว่าจุดเด่นของบ้านท่าฉัตรชัยของเราเนี่ยคืออะไรคะ
เรามีมอร์แกน นะครับ
ค่ะ
มีมอร์แกนมีแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับเรามีอยู่สองที่เรามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสี่ฐานที่เป็นจุดเด่นของเราก็คือเรากำหนดเป็นฐานก็คือฐานแรกก็คือเมืองหน้าด่านตำนานรักษาศีลซึ่งเป็นเรื่องราว
อืม ค่ะ อ่า
ของความรักนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่เราจับออกมารวบรวมเพื่อเป็นฐานการท่องเที่ยว
อืมตอนนี้ลิตาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะนำทางไปนะเราจะไปกับรถโพทองซึ่งเป็นรถที่เราจะใช้นำเที่ยวครับ
อืม โอ้โห โบรทองนี่คือชื่อนี่ต้องนำเข้าเลยใช่ไหมคะรถคันนี้
ถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเชิญ
เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ Such a warm welcome เป็นการแสดงการต้อนรับที่น่ารักมากๆค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการแสดงอะไรคะ
ค่ะเรียกว่าการแสดงรองแงงนะคะซึ่งเป็นการแสดงพื้นเมืองของชาวมอร์แกนที่ของที่นี่นะคะจริงๆนี่ยังไม่เต็มรูปแบบนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ยังไม่เต็มรูปแบบใช่ไหมคะปากมาตามาหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะยังค่ะเต็มรูปแบบจะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ค่ะ
จะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ งั้นอยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าชาวมอร์แกนเนี่ยเขายังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆทุกวันนี้เขาก็จะใช้ชีวิต ผสมผสานนะคะระหว่างดั้งเดิมกับวิถีปัจจุบันนะคะกับคนท้องท้องถิ่นในปัจจุบันด้วยค่ะก็ส่วนใหญ่ชาวชาวมอร์แกนเนี่ยผู้ชายก็จะทำประมงชายฝั่งนะคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่บ้านแล้วก็แกะหอยติบ
ค่ะ อืม ค่ะ อุ้ย
ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะได้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากชมมาก ๆ แล้วค่ะ รบกวนผอ show me the way please พาลิตาไปหน่อยนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะเด็ก ๆ ค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ขอคล้องแขนหน่อยค่ะ นี่คล้องนี้ นี่คล้องกันนี้คล้องนี้คล้องนี้คล้องนี้
อ่ะไปเลยไปเลยน้องๆ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อคะผู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่จะนำไปเที่ยวป่า ป่าที่สมบูรณ์มากสุดก็คือป่าชายเลนนะครับ
ป่าชายเลนค่ะท่านผู้ชม Mangrove Forest งั้นพร้อมแล้วค่ะ ไปเลยไหมคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณลิตาป่าชายเลนของที่นี่
ป่าชายเลนของที่นี่นะคะ so bountiful สมบูรณ์มาก ๆ เลยค่ะ รวมไปถึงใบไม้สีเขียวอากาศออกซิเจน สดชื่นเลยล่ะค่ะ
ค่ะ คุณลิตาเคยได้ยินเรื่องตำนานรักสารสินบ้างไหมคะ
เคยได้ยินมานะคะ รู้แต่ว่าเป็น tragedy โศกนาฏกรรมทางความรัก
นั้นเดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาไปย้อนรอยตำนานรักสารสินกันดีไหม
โอ้
ค่ะ ถ้างั้นเราไปลงเรือกันดีไหมคะ Let's go to the pier.
ค่ะ ร่วมเดินทางโดย โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott Phuket Resort and Spa โทร ศูนย์ เจ็ด หก สาม สาม แปด ศูนย์ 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 ผู้ใหญ่คะสรุปว่าเราจะนั่งเรือลำไหนไปกันคะเพราะว่าเนี่ยผ่านมาสามเรือแล้วหนูกำลังหวังว่าหนูอาจจะมีเรือลำที่สี่รออยู่ตรงนี้ <laughs> คือเมื่อกี้ตอนเรือลำใหญ่เนี่ยลิตาคิดว่าลิตาเนี่ยอยู่เกาะมาลดีฟกะไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
โอ้โห
กะตากแดดเต็มที่เลยนะคะ
จริงๆแล้วลำนี้ดีที่สุดแล้ว
โอ้เหรอคะ
เอ่อเพราะว่าลำนี้เป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่เราใช้อยู่
โอ้ยสองลำนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นเป็นค่อนข้างที่จะเป็นอ่าสมัยใหม่แล้ว
ดู สมัยใหม่เกินไปงั้นเรากลับมาสู่วิถีแบบดั้งเดิม
ใช่ครับผม
เรือลำนี้เรียกว่าอะไรคะ
เออเป็นเรือหางยาวครับภาษาชาวบ้านเป็นเรือหางยาวซึ่งเรือหางยาวนี้พี่น้องที่เป็นชาวมอร์แกนนะครับ
ค่ะ
เขาจะทำอาชีพประมงแล้วก็เสริมถ้ามีการท่องเที่ยวมาเราก็เสริมเอาเครื่องไม้เครื่องมือออกจากเรือแล้วให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวได้มานั่งในเรือนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ นั่นแสดงว่าชุมชนนี้เนี่ยเราทำประมงเป็น mainstay หรือว่าอาชีพหลักเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับ ใช่ใช่ครับอาชีพหลักครับ คือสมัยก่อนหน้านี้นะครับ
อ๋อ
ชาวมอร์แกนเนี่ยครับเขาจะอยู่กับริมทะเลเพราะว่าอาชีพหลักของเขาคือการประกอบอาชีพทางประมงเขาประมงน้ำตื้นนะฮะประมงชายฝั่งเขามีเครื่องไม้เครื่องมือตามภาษาภูมิปัญญาของเขาที่เขาทำครับ
ค่ะ อืม อืม ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นด้วยใช่ไหมคะตลอดระยะทางที่เรากำลังจะไปกัน
ใช่ใช่ครับผม ครับครับ
คุณลุงพร้อมไหมคะ คุณลุงชูสองนิ้วค่ะ น่ารักมากงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ พูดถึงสะพานสารสินเนี่ยลิตา รู้ว่ามีที่มามีตำนาน
ครับผม
ผู้ใหญ่คะช่วยเล่าตำนานของสะพานรักสารสินให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วเป็นที่รู้ที่ทราบว่าตรงนี้เป็นการเซ่นไหว้ความตายถ้าพูดกันตรงไปตรงมาว่าเออมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งเกิดความรักความผูกพันกันแล้วก็ถูกกีดขวางด้วย
ค่ะ ค่ะ
ฐานะ ทางความเป็นอยู่
ค่ะ
แล้วก็มาฆ่าตัวตาย
เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะคะ
ครับ
It's a sad memory ซึ่งไหนๆเราก็มากันถึงจุดนี้แล้วนะคะตามธรรมเนียมของเราเซลฟี่ค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> เป็นคนเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วมากลิตาขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
นี่
นี่กลางทะเลนะครับ
โอเค กลางทะเลเลยค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราจะต้องตั้งสติเพื่อลอดผ่านใต้สะพานโดยกั้นลมหายใจนะครับนึกสิ่งดีๆของความรักนะครับทุกคนมีความรักครับรักพ่อรักแม่รัก
ค่ะ ค่ะ อ่า
แฟนรักทุกอย่างครับ
ค่ะ
กลั้นลมหายใจเลยครับ
ก่อนรอดกลั้นลมหายใจนะคะ
นี่คือสะพานสารสินนะครับอันนี้ไม่ใช่
บอกสัญญาณได้ไหมคะให้กลั้นตอนไหน
นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกแล้วครับ
<laughs> ตื่นเต้น
เริ่มเลยครับ
อืม
โอเคครับโอเคครับ
หายใจได้หรือ
เรา
โอเค
ยังคะอันนี้
เราจะได้สิ่งดีๆกลับไปด้วยนะครับ
ค่ะ เราได้เดินเที่ยวกันจนครบแล้วค่ะแต่ตอนนี้ลิตาอยากจะได้ souvenirs หรือว่าของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านสักหน่อยที่นี่มีของที่ระลึกอะไรบ้างคะ
แน่นอนที่นี่นะครับในชุมชนของเรามีผ้าบาติกนะครับซึ่งเป็นบาติกได้รางวัลโอท็อปห้าดาวของกลุ่มรักบาติกก็ผลิตโดยเด็กเยาวชนคนในชุมชนที่นี่และนอกเหนือจากนั้นเรายังมี wristband นะครับก็คือ สร้อยถักข้อมือ
ค่ะ
ที่เราส่งให้ทางโรงแรมมาหลายปีแล้วนี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ของทางชุมชนนะครับ
อืมผอ.คะอยากจะให้ผอ.ช่วยฝากกับท่านผู้ชมค่ะว่าการมาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยมีอะไรดีมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะว่ามาเที่ยวภูเก็ตกันเถอะนะคะเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยมีดีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงามเกาะแก่งทางทะเลแล้วก็ทางธรรมชาติป่าเขาก็มีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือวิถีชุมชนนะคะภูเก็ตมีดีวิถีชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะท่านผอ.อโนมานะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะและก็นี่เลยค่ะสุดหล่อของเราผู้ใหญ่สมพรนั่นเองวันนี้ทั้งสองท่านพาลิตาเที่ยวจนทั่วเลยขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you so much.
ยินดีค่ะ You're welcome.
การเดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตในวันนี้ทำให้ลิตาหลงรักภูเก็ตมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร และหากคุณผู้ชมท่านใดมี Travel Experience ประสบการณ์การท่องเที่ยวที่น่าประทับใจ อย่าลืมแบ่งปันหรือแชร์กันมาได้ที่ Facebook Fanpage ปักใต้ปักหมุดหยุดเวลานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รายละเอียดจริงๆเนี่ยลิตายังไม่เคยทราบค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว อะ ยังไงอะพี่ไม่ต้องพูดใช่ไหม
ครับแล้วผู้ใหญ่จะพาไปย้อนรอยอดีตไป
งั้นเดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาไปย้อนรอยดูหูตัวใหญ่มาก อันนี้ใหญ่สุดหรือยังคะ
ยังยัง
ยังยังต้องรออีกนานไหมคะ
ยัง
กว่าจะใหญ่
ก็เป็นปี
นี่ยังเด็กอยู่
เป็นปี ต้องเลี้ยงเป็นปีเนาะ
อ่า
นี่เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วคะ
นี่ก็ปีกว่าแล้ว
นี่ก็ปีกว่าแล้ว
เอ้ยกว่า
ไปอีกปีหนึ่ง